สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมงานดิบก่อนนะครับผม อันนี้นะครับเป็นงานดิบนะครับ เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะส่งทำสีนะครับ แล้วก็รอติดตั้งของลูกค้านะครับผม เรามาดูครับว่ามี step ไหนบ้างนะครับผมกันชนหน้าสองตัวนี้นะครับผมเป็นกันชน สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแต่เราแปลงนะครับผมใช้ไฟเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะครับผมเป็นไฟมิลแล้วก็ไฟ blue นะครับผมสองตัวนี้นะครับ เรามาดูการแปลงนะครับผมคันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันชนตัดต่อนะครับผมกันชน Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะครับทำการตัดต่อนะครับผมเป็น Dmax ตัวเก่านะครับผมและกระจังหน้าก็เป็นตัวท็อปของ ยี่สิบสี่ นะครับแปลงตัดต่อเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสี่ ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผม step ใกล้ๆเคียงกันนะครับผมเป็นหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวท็อปแต่ ช่วงตัดหมอกช่วงช่องลมนะครับผมจะทำการปิดนะครับผมปิดเป็นช่องตัดหมอกสวยๆอย่างนี้เลย เป็นกันชนซิ่งนะครับผมปิดช่องไฟตัดหมอกนะครับผมงานสองตัวนี้เดี๋ยวเราก็ส่งทำสีนะครับผมเดี๋ยวเราทำสีเสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนเสร็จอีกทีนะครับผมก็ฝากติดตามร้านผลงานด้วยนะครับผมผลงานร้านช่างตั้มบางนานะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจติดต่อนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สามสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ